โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับทีเด็ดสล็อต Channel กันอีกเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าวันนี้ผมมาอยู่ในเว็บไซต์ของทาง Joker Gaming นะท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันนะท่านผู้ชม กับเกมสล็อต Roma นะครับก็เพิ่งเปิด ID มาใหม่นะท่านผู้ชมนะไม่รู้กันครับว่าจะปังหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะก็เป็นเกมของทางค่าย Joker นี่แหละเนาะ Roma นะ bet 150ไปกันเลยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามท่านที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวลองดูกันท่านผู้ชมวันนี้ทุน 2,000 นะ จัดกันไปเลยนะท่านผู้ชมนะ150นะวันนี้มาดูกันครับ ID ใหม่เขาบอกปังเสมอจริงหรือเปล่าท่านผู้ชม ดูกันยาวๆกันไปนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามท่านที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับผม สวยครับโอ้โหเสียดายว่าโบนัสนะขาดตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ แต่ก็เป็นเกมหนึ่งนะที่เข้าโบนัสโคตรยากนะท่านผู้ชมนะสำหรับเกม Roma นะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเข้าได้ก็ถือว่าโอเคอะสวยครับโอ้โหลายนึกว่าจะมาท่านผู้ชมนะเห็นโล่เต็มกระดานเลยนะครับเมื่อกี้ น่าเสียดายอยู่นะครับ วาย2ตัวแบบนี้ยังไหลอยู่นะท่านผู้ชม สวยครับขอมงกุฎเดแถว3โอ้โหองุ่นมาเฉยเลย สวยงาม ขอเล่นไหลนะลูกขอเล่นไหลนะ Roma นี่ถ้าไม่ไหลนี่จบเลยนะบอกก่อน สวยครับ แจกันมาลูกแถว3มา ยังได้ โอ้โหขาดอีกแถวหนึ่งนะแถวสุดท้ายนะผู้ชม แต่มันงั้นน่าจะเต็มกระดานนะครับ เอาโอเคครับ2อ่างเปาได้ลุ้นด้วยว่ะเพิ่งปั่นเองนะท่านผู้ชม ดูกันได้เท่าไหร่นะ โอเคครับ200ก็ยังดีนะท่านผู้ชมนะ เก็บกันไปนะครับ มาไปกันต่อนะ โอเคสวยๆ โอ้โหสิงโตท่านผู้ชมเต็มกระดานเอาดิจังหวะนี้บวก 2,000 นะครับผมโอ้โห สุดจัดนะผู้ชม big win กันไปนะครับผมแบบนี้ไม่ต้องรอแล้วมั้งเนาะโบนัสนะครับผมก็เขาบวกกำไรมาให้แล้วนะก็ 100% เลยนะผู้ชมนะก็ทุน 2,000 ก็กำไรบวกประมาณ 2,000 นิดๆนะครับถือว่าโอเคแล้วแหละกับกำไรขนาดนี้นะครับผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันบ้างนะผู้ชมนะสำหรับท่านใด ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย